วิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน่วยจำนวนนับ 1 ถึง 5 และ 0 เรื่องจำนวน 1 และ 2 การเขียน การอ่านตัวเลขฮินดูอาราบิก และตัวเลขไทย แสดงจำนวนนับ 1 และ 2 ทบทวนจำนวนนับ 1 ทุเรียน 1 ผล รถยนต์ 1 คัน ไก่ 1 ตัว รถ 1 คัน แสดงจำนวน 1 ที่มีเลขฮินดูอาราบิก 1 ผีเสื้อ 1 ตัว แสดงจำนวน 1 ที่มีเลขฮินดูอาราบิก 1 ดอกไม้ 1 ดอก แสดงจำนวน 1 ที่มีเลขฮินดูอาราบิก 1 วิธีเขียนเลข 1 ฮินดูอาราบิก ให้นักเรียนดูตัวอย่างและฝึกเขียนได้เลยนะคะ เสื้อ 1 ตัว แสดงจำนวน 1 ที่มีตัวเลขไทย 1 กางเกง 1 ตัว แสดงจำนวน 1 ที่มีตัวเลขไทย 1 หนู 1 ตัว แสดงจำนวน 1 ที่มีตัวเลขไทย 1 วิธีเขียนเลข 1 ไทย ให้นักเรียนดูตัวอย่างและฝึกเขียนได้เลยนะคะ ทบทวนจำนวนนับ 2 แมว 2 ตัว กล้วย 2 ลูก ดอกไม้ 2 ดอก ปลา 2 ตัว แสดงจำนวน 2 ที่มีเลขฮินดูอาราบิก 2 ยีราฟ 2 ตัว แสดงจำนวน 2 ที่มีเลขฮินดูอาราบิก 2 หุ่นยนต์ 2 ตัว แสดงจำนวน 2 ที่มีเลขฮินดูอาราบิก 2 วิธีเขียนเลข 2 ฮินดูอาราบิก ให้นักเรียนดูตัวอย่างและฝึกเขียนได้เลยนะคะ ม้า 2 ตัว แสดงจำนวน 2 ที่มีตัวเลขไทย 2 วัว 2 ตัว แสดงจำนวน 2 ที่มีตัวเลขไทย 2 ส้ม 2 ผล แสดงจำนวน 2 ที่มีตัวเลขไทย 2 วิธีเขียนเลข2ไทย ให้นักเรียนดูตัวอย่างและฝึกเขียนได้เลยนะคะ จากการเรียนเรื่องจำนวนนับ 1 และ 2 สรุปได้ดังนี้ สับปะรด1ลูก เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก 1 เขียนเป็นตัวเลขไทย 1 เขียนเป็นตัวหนังสือ หอนออึงอหนึ่งหนึ่งไม่เอก 1 สับปะรด2ลูก เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก 2 เขียนเป็นตัวเลขไทย 2 เขียนเป็นตัวหนังสือ สอง 2 ตัวเลขฮินดูอาราบิก 1 2 และตัวเลขไทย 1 2 เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้แสดงจำนวน 1 และ 2 ตามลำดับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก DLTV มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ในพระบรมราชูปถัมภ์ ขอบคุณค่ะ